จับมือกันเปลี่ยนแปลงด้วยเสียงของประชาชน กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อบ้านเราเลือกคนของเรา คนที่เข้าใจ เซื่อสัตย์โปร่งใส ทำ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลหัวหนองที่เคารพรักทุกท่าน ถึงเวลาสารงานต่อ ก่องานใหม่ ขอกราบขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกอบต เข้าคูหา โปรดเลือก นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหนอง พร้อมทีมงานผู้บริหารที่มีคุณภาพ นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง อดีตประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านไผ่ จบชั้นประกาศนียบัตรชั้นสูง สาขาเกษตรกรรม พร้อมลงพื้นที่เพื่อพัฒนาตำบลของเราทุกด้าน พูดจริง ทำจริง ขออาสาพัฒนาบ้านเกิด โปรดเลือก นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหนอง
โปรดช่วยปกป้องคนดี คนที่ทำงานเพื่อบ้านเมือง โปรดโปรดมือหนึ่งเบอร์หมดมือหนึ่งเบอร์หมดเบอร์หนึ่งคนบ้านเดียวกันโปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นึกตั้ง
รู้ปัญหาเข้าใจพื้นที่ทำงานได้จริงกับนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนทุกกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมงานประเพณีและการกีฬา ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาของเยาวชน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหนทางดี น้ำไหล ไฟสว่าง ส่งเสริมเด็กก่อนเกณฑ์ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมกลุ่มเยาวชน อสม แม่บ้าน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาชลประทานหัวหนอง เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชน โปรดเลือก นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหนอง พร้อมทีมผู้บริหารคุณภาพ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อบ้านเราเลือกคนของเราคนที่เข้าใจ ซื่อสัตย์โปร่งใส ทำงานด้วยหัว
พ่อแม่พี่น้องครับ ตำบลหัวหนองของเราจะเดินหน้าได้ ต้องเลือกคนที่พร้อมทำงานจริง เลือกคนที่ตั้งใจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกอนาคตที่ดีกว่าให้ลูกหลานของเรา ขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ สิบเอ็ด มกราเข้าคูหา โปรดเลือก นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง เบอร์หนึ่ง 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 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหนอง พร้อมทีมผู้บริหารคุณภาพ โปรดเลือก นายสุรศักดิ์ราศีอดีตกำนันตำบลหัวหนอง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เบอร์มึงเบอร์มึงเบอร์หนึ่ง นึกตั้งคราวนี้โปรดเรียกคนทำงาน มาพัฒนาบ้านเมืองของเรา โปรดกาเบอร์มึง ผู้นำเบอร์หนึ่ง และพัฒนาโปรดกาเบอร์หนึ่ง